สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ บ้านหลังนี้เจ้าของขายเองนะคะ ถ้าสนใจยังไงคุยกันได้โดยตรงเลยด้วยนะคะ อยู่บนพื้นที่ หนึ่งงาน ห้าสิบ ตารางวาค่ะ อยู่ที่ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยานะคะ มีพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตรเลยค่ะ ที่ดินโฉนด มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้า มีประปา ติดกับถนนสายหลักเข้าไปเพียง หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากตัวเมือง แปดร้อย เมตรค่ะ เป็นบ้านสร้างเองนะคะ หลังนี้อยู่ติดถนนคอนกรีตเลยค่ะ โครงสร้างบ้านแข็งแรงไม่ทรุดไม่ร้าวนะคะ ห่างจากถนนหลักเพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตร สามารถเดินทางเข้าออกกันได้อย่างสะดวกสบายค่ะ บ้านสวยพร้อมอยู่เลยนะคะ ทำเลดีราคาถูกด้วยค่ะทุกท่าน หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เจ้าของขายเอง ภายในบ้านนะคะประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ห้องโถงนะคะ พื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร ห่างจากราชการจังหวัดพะเยานะคะ เป็นศูนย์ราชการเนาะ สี่จุดห้า กิโลเมตรนะคะ ห่างจากมหาวิทยาลัยพะเยา สิบแปด กิโลเมตร ห่างจากแมคโคร ห้า กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาล ห้าจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากห้างโลตัส สี่ กิโลเมตร ห่างจากตลาดสด หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ท่านใดที่สนใจบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ ท่านสามารถติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับเจ้าของโดยตรงได้เลยค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรเจ้าของไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาคุ้มๆค่ะ บ้านพร้อมที่ดินโฉนด หนึ่งงาน ห้าสิบ ตารางวา ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับในวันนี้นะคะ JK โนใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ